เดี๋ยวเราจะมารีวิวนะ ถ้าเด็กอายุยังไม่ถึง2ขวบนะ เขาจะไม่มีที่นั่งของตัวเองแต่เขาจะนั่งกับแม่นะ หลักๆเลยอ่ะก็คือมันจะต้องใช้อันนี้ มันจะเป็น belt ของเด็กทุกคนก็นี่ก็คือใส่แบบนี้เลย เครื่องบินไปที่ไหนบอกป๊าป๊านี่ดูกล้องก่อนไปไหน
ท่านผู้มีเกียรติครับ ขณะนี้เราได้นำท่านมาถึงฟุกุโอกะประเทศญี่ปุ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
สวัสดีครับพี่ดินสวัสดีครับเร็วสวัสดีครับทุกคนตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่ไหนครับ ก็จะแรงน้อยนิดนึงค่ะ เพราะว่าตอนนี้5 ทุ่มแล้วจริงๆถึงเวลานอนแล้ว ทุกคนก็คือวันนี้เราอ่ะจะมารีวิว เพราะว่าจริงๆอ่ะคิรินอ่ะขึ้นเครื่องไปต่างประเทศอ่ะครั้งนี้เป็นครั้งที่2แล้วครั้งแรกพาไปนิวซีแลนด์เนอะแล้วก็อันนี้เราจะไปญี่ปุ่นไปฟุกุโอกะกันคราวนี้แม่ออยก็เลยอยากจะมาแชร์ว่าแบบจริงๆแล้วอ่ะเด็กตัวเล็กขึ้นเครื่องอ่ะแบบเรามีแบบว่า trick อะไรบ้างหรือมีอะไรที่เราควรต้องรู้อะไรที่เราจะต้องเตรียมการบ้าง ก็คืออย่างที่ทุกคนรู้นะ ตอนนี้คิรินน่ะยังอายุไม่ถึง2ขวบใช่ไหมถ้าสมมติว่าตั้งแต่แรกเกิดถึง2ขวบอ่ะค่าตั๋วเครื่องบินเด็กๆจะฟรีนะคะ ไม่เสียจะเสียแค่ค่าธรรมเนียมก็คือแบบหลักร้อยหลักพันแล้วแต่ว่าจะเป็นเดินทางในประเทศหรือว่าต่างประเทศ ใช่แล้วก็ สำหรับคิรินน่ะทริปเนี้ยเป็นทริปที่จะไปญี่ปุ่นใช่ไหมทริปหลักๆของเราเลยที่เราเลือกอ่ะถ้าเป็น flight ต่างประเทศที่เดินทางยาวหน่อยอ่ะเราอยากจะเลือกแบบเป็นตอนกลางคืนหรือว่าช่วงเวลาที่เขานอน
แล้วถ้าจะไปต่างประเทศเนี่ยเราต้องเตรียมของอะไรบ้าง
จริงๆอ่ะของเด็กน้อยอ่ะทุกคนรู้อยู่แล้วว่าแบบมันต้องเตรียมเยอะมากแล้วก็คือแบบเตรียมเผื่อไว้ก่อนอ่ะคือใช้ไม่ใช้อีกเรื่องหนึ่งวันนี้แม่ออยก็เลยจะมาแนะนำกระเป๋าอันนี้ และนี่ก็คือกระเป๋าคู่ใจนะทุกคนก็คือกระเป๋าซีปูนะแม่ออยก็คือจะบอกว่าอันเนี้ยซื้อเองใช้เองแล้วก็อยากรีวิวทุกคนมากเชื่อว่าแม่ๆลูกอ่อนหลายคนอาจจะต้องแบบรู้จักกระเป๋ายี่ห้อนี้อยู่แล้วเพราะว่าแบบเขาค่อนข้างดังในหมู่แม่ลูกอ่อนละกันแต่ว่าจริงๆไม่จำเป็นต้องเป็นแม่ลูกอ่อนนะแบบมันค่อนข้างจะแบบแฟชั่นนิดนึงอ่ะทุกคนแบบสามารถแบบเอาไปเที่ยวอะไรอย่างนี้ได้ด้วย ข้อดีหลักๆของเขาเลยก็คือช่องเยอะมากประมาณ100 ล้านช่องเนี่ยอันเนี้ยช่องเยอะจริงๆแต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราจะไม่ได้แบบมารีวิวกระเป๋าละเอียดหรอกแม่ออยจะมารีวิวให้ฟังว่าแบบเวลาขึ้นเครื่องบินอะอะไรบ้างที่จะต้องเตรียมไป อันนี้ก็คือ item must have นะที่แบบว่าเวลาขึ้นเครื่องบินอ่ะควรจะต้องเอาไปมากก็คือหลักๆเลยอันแรกเลยเนี่ยก็คือแพมเพิร์สอันนี้แพมเพิร์สของเจ้าคิรินเราก็เตรียมไปประมาณ 3-4 อันพอทิชชู่เปียกสำคัญมากแล้วก็อันนี้สเปรย์แอลกอฮอล์จะแบบขอบอกนิดนึงก็คือสเปรย์แอลกอฮอล์อ่ะถ้าขึ้นเครื่องอ่ะด้วยความที่แบบ มันห้ามเอาของเหลวน้ำหนักเกินเยอะอะไรเงี้ยก็คือต้องใช้เป็นประมาณไซส์ประมาณเนี้ยโอเคแล้วก็จะมีตัวผ้าอ้อม ขนม น้ำนมของน้องนะแล้วก็อันนี้คืออยากแนะนำทุกคนมากมันคือสมุดสติกเกอร์ใช่ปะคือแบบสามารถฆ่าเวลาได้นานมากอ่ะแบบคือจะเป็นเล่มไหนก็ได้แต่ว่าเด็กๆอ่ะชอบแน่นอนแล้วก็สุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยจ้าเป็นของเล่นของเล่นเนี่ยจริงๆอยากแนะนำเป็นแบบของเล่นอะไรก็ได้ที่แบบไม่ต้องใหญ่มากแล้วก็คือแบบไม่ส่งเสียงรบกวนคนอื่นอ่ะ คราวนี้เราจะมาใส่ให้ดูว่ากระเป๋าเนี่ยมันจุของเยอะขนาดเนี้ยลงไปได้ในขณะที่ตัวกระเป๋าใบแค่เนี้ย นี่ค่ะแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วกระเป๋าก็คือจริงๆยังเหลือที่จุอีกนะแต่ว่าของคิรินก็คือเริ่มโตแล้วใกล้2 ขวบก็จะมีแค่ประมาณนี้ไปค่ะขึ้นเครื่องกัน เดี๋ยวเราจะมารีวิวนะถ้าเด็กอายุยังไม่ถึง2 ขวบนะเขาจะไม่มีที่นั่งของตัวเองแต่เขาจะนั่งกับแม่นะหลักๆเลยอ่ะก็คือมันจะต้องใช้อันนี้มันจะเป็น belt ของเด็กทุกคนก็คือเหมือนแบบใส่ belt ของแม่ก่อนแล้วก็คือเอา belt ของน้องอ่ะรัดคู่กันไปแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ต้องมีก็คืออันนี้เป็นเสื้อชูชีพของน้องคือของผู้ใหญ่อ่ะมันจะอยู่ตรงใต้อันนี้ใช่ป่ะแต่ว่าถ้าเป็นของน้องคือเขาจะให้แยกมาแบบนี้ นี่ก็คือใส่แบบนี้เลย เครื่องบินไปที่ไหนบอกป๊าป๊านี่ดูกล้องก่อนไปไหน
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นไปกับเพจอะไรครับเพจของเราชื่อ
สวัสดี
ท่านผู้มีเกียรติครับขณะนี้เราได้นำท่านมาถึงฟุกุโอกะประเทศญี่ปุ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ